วันนี้เป็นวันที่เทศบาลได้เปิดศูนย์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซึ่งวันนี้เทศบาลเองได้เตรียมสถานที่และได้ประสานงานกับสสจ.เพื่อรองรับประชาชนในพื้นที่ในเขตเทศบาลร่วมกับอบจ.องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์ จากสสจ.จากอบจ.นายกเอนายกตู่แล้วก็ท่านสวกว่าจะเกิดศูนย์นี้ได้ ยากนะครับ เพราะว่ามันต้องมีความพร้อมหลายๆด้าน ต้องใช้สัมภาระกำลังทุกอย่างแม้กระทั่ง บัตเจ็ตส่วนตัวที่จะต้องสมทบลงมาดูแลสส และก็ท่านนายกอรัญญาและสจ.ครอบครัวสุวรรณบุตร ฟักให้ทั้งหมดเลยขออย่างเดียวขอให้ที่เนี่ยได้ดูแลพี่น้องประชาชนในตำบลแพรกษาและก็แพรกษาใหม่และตำบลใกล้เคียงที่ยังขาด วัคซีน ที่ยังเข้าไม่ถึง วันนี้เรามีบัญชีอยู่และตามระบบที่ท่านเข้าอยู่ในระบบหมอพร้อมหรือสสจ.อยากจะทำให้สำเร็จนะครับวันนี้เราจะฉีด วัคซีนของ ยี่ห้อของ ซิโนแวคและตามด้วย แอสตรา นะครับ2 เข็มแต่เข็มแรกนี่เราต้องฉีดให้ได้ก่อนในจำนวนที่ตั้งเป้าไว้ เกือบ10,000 โดส ประมาณนั้นเกือบ10,000 โดส
ครับ ก็ในโอกาสนี้จะให้ท่าน
ฉีดวัคซีนแล้วสามารถช่วยป้องกันให้พวกเรารอดพ้นจากโรคร้ายนี้ได้นะครับจึงอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลแพรกษาเขตเทศบาลตำบลแพรกษาเมือง เมืองแพรกษาเมืองแพรกษาใหม่และใกล้เคียงบางปูมาฉีดวัคซีนที่นี่ได้เราจะเปิดที่นี่เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนอย่างน้อยต่อไปวันหนึ่งก็ประมาณสัก500 คนขึ้นนะครับขอให้ทุกคนมาร่วมกันฉีดวัคซีนที่เทศบาลตำบลแพรกษาถือว่าเป็นอีกศูนย์หนึ่ง อย่างน้อยช่วยลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตลงนะครับจึงขออนุญาต ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อมวลชนผ่านพี่น้องประชาชนให้มาร่วมกันฉีดวัคซีนเข็มแรก ของประเทศนะครับที่เราเตรียมการไว้ให้วันนี้นะครับ จึงขออนุญาตขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณสื่อขอบคุณอบจ.ขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้ใช้สถานที่เทศบาลตำบลแพรกษา เป็นศูนย์ฉีดพวกเราพนักงานเทศบาลแพรกษานำโดยท่านนายกอรัญญาสุวรรณบุตรสจ.เมธากุลสุวรรณบุตรและผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พร้อมให้การสนับสนุนและดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดด้วยความเต็มใจ และมีความเชื่อมั่นว่าการฉีดวัคซีนนั้นจะลดความเสี่ยงและเป็นเกราะคุ้มกันอย่างหนึ่งกระตุ้น เซลล์ของเราให้ต่อสู้กับโรคร้ายได้ จึงขออนุญาตนำเสนอกับพวกเราชาว จังหวัดสมุทรปราการมาณที่นี้ครับขอบคุณครับ